สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องน้าเจี๊ยบกะเดะอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้มาพร้อมกับลูกชายเนาะลูกชายคนโตเนาะน้องนาวาครับผมเห็นปะน้องนาวาใช่ไหมอืมวันนี้น้องนาวาจะมากินอะไรเนี่ย
ส้มตำ
อืมส้มตำอันนี้หมูส้มเด้อพี่น้องแล้วก็มีลูกหนูลูกโดดเนาะมีผักกงผักกับนิดๆหน่อยๆมาพี่น้องมากินกันลูกชายก็กินนมกินอะไรอย่างไปเนาะเอากินของไปเผ็ด คาดไม่ได้เลยพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวเหนียวอีกเช่นเคยมาพี่น้องมากินกันเด้อฮะ จึงหาเลิกงานมาเนาะ เลิกงานมาตามทีทุ่มก็ ก็ได้กินข้าวก็โอ้ น้องเอ้ยลำบากลำบนเนาะมาถ่ายคลิปกิน ให้หมูเจ้าเบิ่งกลางคืนโอ้มากินข้าวกัน <laughs> โอ้ตำแบบเผ็ดๆเนาะ แซ่บ อืม แซ่บขนาด มึงนี่เนี่ยยังไง กูห่อมาหลายชั้นเลย <laughs> แล้ว <laughs> มองทำไง อยู่แค่นี้โอ้ยเนี่ยยังไง หวยปวดเลยเจอ ล่ะ ลูกบักไง แกะมาเรือสมบคู่มือ เบิ้งพี่น้องดูฮอ ซื้อรอบเดียวนั่นนะถ้าแบบเนี้ย <laughs> คำเดียว เจอแบบนี้บริษัทใจ
ห่อตั้งใหญ่แต่มันอันเล็กอะ
อืมใช่ ส้มตำแซ่บเว้ย อืม
อืม
อร่อยลูกนม
อืม
เอาเริ่มพี่น้องอุ่นข้าวกัน อืม ไอ้ปูนี่แซ่บปูบะเค็ม โอ้
ไป
สักน้อย ทำมาตอน มันบ่สะใจ
อืมอืม อืม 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 แมวมันหิวอีกแล้วอ่ะ
อืม
กินแม่ก็กินไม่หมด
อืม นี่อะไร
มันมันจะมากินมาม่าเหมือนพวกเราเนี่ย
ยุงยุงยุงเข้ามา
มันกินอาหารมันก็ไม่มันก็ไม่กินไม่หมดของมันอ่ะ
อืม อืม ใช่
ของแม่นะ
กินเผ็ดๆแซ่บๆกลางคืนนะอืมเดี๋ยว
แซ่บๆคือเกา
อืมอืม
โอ้ เจ้ากินมาม่าเยอะไม่ได้ เพราะเจ้าจะอ้วนและท้องก็จะระเบิด โน่ โน่โน่ โน่เนี่ย โน่โน่ โน่
ออกมาเรากินมันเบิด เนียมน้อย <laughs> พอบักไงเนียมน้อยเดี๋ยว มีคนซื้อมาฝาก แต่มันน้อยคนน้อยเหลือเว้ย
บลูเบอร์รี่ โกโกโกฟิน
ไอ้รุ่น
ต่อกินต่อแป๊บเดียว แป๊บเดียวกินต่อกินต่อ
โอ้สุดๆมันสะใจให้พี่น้องเลย อืม เออ โอ้คลิปนี้ ไอ้ส้มตำอ่ะ แซ่บสุดๆเลยเผ็ดโอ้โหโอ้โหเลย เผ็ดเผ็ดแบบจัดเต็มๆแบบใส่ลูกโดนน้ำเนาะโอ้โห แต่จะได้หมูส้มเนาะ มันก้อนน้อยพดโอ้ยบ่ได้เรื่องเบาแล้ว เอาคลิปนี้แค่นี้เนาะเผ็ดหลาย อืมคลิปหน้า ทำอย่างให้เบิ่งฝากติดตามด้วยแค่นี้คลิปนี้สวัสดีครับผม